การพิจารณาเรื่องของสังโยชน์ย่นกลับมาไข้มากวนตัวเอง นั่นเอง สิ่งที่สังโยชน์10นั่นก็ป้ายหมายทางเราถึงจุดหมายปลายทางหรือยัง เพราะเราขยับเข้าไปพิสูจน์แล้วก็ประจักษ์กับหัวอกตัวเอง คราวนี้ใจก็เปิดโล่งสิ่งนั้นก็เบาบางแล้วคราวนี้นั่นสังโยชน์3เปิดประตูแล้วหัวอกเปิดประตูแล้ว สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปามาสรับรู้รับทราบถึงยังไม่ขาดสนิทแต่ ประตูนี้เปิดแล้ว เปิดแต่ยังไม่เต็มนั่นเพราะยังติดกับว่ากามราคะปฏิฆะสังโยชน์4ข้อ4ข้อ5นั่น กามราคะก็คือมีความกำหนัดต่อตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละคือว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ จากทิฏฐิความเห็นข้างในลึกๆนั่นอาการของโลก แล้วสิ่งที่เห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมีความกำหนัดปฏิฆะคือความขัดเคืองมันเป็นของตรงข้าม แน่ที่ความไม่พอหรือไม่อยากสัมผัสสิ่งนี้นะ ไม่อยากได้เห็นไม่ยินได้ฟังอยากเจอแต่ของดีๆมันไม่ได้นะสิ เรื่องของนี่สิ่งที่เกี่ยวโยงกับว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ถึงทั้งพอใจและไม่พอใจ เนี่ยอันนี้ก็ ติดแนบกับศีลธรรมก็ไว้ก็ทำให้เบาบางลงมานี่พระสกิทาคามี สิ่งที่นี้แหละที่พระโสดาบันละสังโยชน์3ได้ถึง เกิด1ชาติถึง7ชาติจะถ้ายังจิตยังไม่จบเป็นพระอรหันต์ถ้าเข้าสู่กระแสแล้ว ถ้าตายแล้วจะกลับมาเกิดอีก วาระมาทำต่อ1 ถึง 7ชาติแต่ถ้าทำแล้วกามราคะนี่ปฏิฆะให้เบาบางลงอีกพระสกิทาคามี ถ้าหมดลมแล้วจะกลับมาอีก1 ถึง 3ชาติ นั่น แต่พอมาฝึกมาหัด จิตใจนี่ถอยออกไปจนหมดแล้วนะ ออกจากกายนี่จนเห็นจิตนี่สว่างโลกเป็นเอกตาจิต จิตนี่เด่นอยู่ตรงนั้น แล้วมันย้อนกลับมาเนี่ยกายกับใจมันเป็นคนละอันกันแยกกันแบบสนิทหรือนังต่างอันต่างจริงกายเวทนาจิตธรรมมันแปลกเลยล่ะ เดินไปก็เหมือนกับ เราขับรถ ใจอยู่ข้างใน กายก็เคลื่อนไหวจะเหลือบจะมองอ้าวเหมือนกับเราเป็นผู้ขับรถเลย เฮ้ย ทำไมมันแยกออกอย่างนี้เนี่ยอย่างเราไม่เห็นอยู่ชัดๆจนมันมั่นอกมั่นใจขาดสะบั้นต่อการยึดติดของเรื่องของกาย ความรู้นี่เด่น นั่นแหละพระอนาคามี ที่ถอนออกจากกายใจดวงนี้ถึงจะกลับมาเกิดกับกามภพได้ยังไง นั่นเหลือแต่รูปภพอรูปภพแล้วก็เหลือแต่จิตความรู้อันนั้น ถึงมาทำอันตรงนี้อีกนั่น คือรูปราคะอรูปราคะสิ่งที่มีความกำหนัดต่อทิฏฐินี่ก็วิตกวิจารปิติสุขเอกตา สิ่งนั้นล่ะรูปราคะอรูปราคะก็รูปฌานอรูปฌาน รูปภพอรูปภพนั่นแหละเพราะร่างกายของหยาบนี่สรีระรูปขันธ์นี่ทิ้งแล้วเหลือแต่นามธรรมอันนั้น กับตัวรู้มันยังพันกันถึงว่าละอันนี้ออกไปแล้วนะ ฟังแล้วเถอะมันเกิดมามานะอุทธัจจะอวิชชา ทิฏฐิความรู้ที่เป็นอรรถเป็นธรรมนะ ตาได้เห็นหูได้ยินหรือความนึกคิดมีแต่ความเมตตา พูดหลั่งไหลอะไรก็รู้ไปหมดแต่กับนั่นเจ้าวิชาคืออะไรคราวนี้พอเห็นปุ๊บมันก็รู้แล้วผิดหรือถูกแน่มันก็ปรุงแล้วก็อยู่กับความรู้นั่นแหละ อวิชชาคือแบบไหนคราวนี้นั่น สิ่งที่ความรู้ฉลาดเลิศเลอนี่แหละ แต่มันก็เป็นองค์กรอาการของขันธ์คือสมมุติบัญญัติคือ นั่นสังขารสัญญา นั่น รับรู้รับทราบเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นามธรรมนี่ปรุงแต่งเหตุและผลไอ้ตัวรู้ก็ไปเป็นพันกันถึงว่าเป็นมรรคเป็นผลยังไม่ถึงที่สุดคือว่านิพพาน ฟังเอาดูเถอะจนขาสะบั้นนั่นข้อที่10เอาวิชาคว่ำออกจนหมด นั่นจิตนี่ถอยออกเหลือความบริสุทธิ์ของธรรมชาตินั้น นี่เองคือป้ายหมายบอกทาง ถ้าเรายังไม่เข้าตรงนี้นี่แหละปุถุชนคนหนาถึงว่าหลักของศีลทั้งห้าคือทางก้าวเดินของปุถุชนที่ยังอยู่ครองเรือนเป็นสมบัติที่ควรจะทำ เพราะมีแต่ความดีงาม นี่เอง ที่จะย่นเข้าไปสู่ นั่น คำว่ามรรคว่าผลสู่ความหลุดพ้นไม่ต้องวกวนกลับมาเกิดมาตายอีก